คุณ
คะ
เป็นไงบ้างวันนี้พ่อทานโจ๊กได้เยอะไหม
วันนี้คุณพ่อเก่งมากเลยค่ะคุณ ทานได้เยอะเป็นพิเศษ <laughs> คุณคะ
หึ
อีกไม่กี่วันแล้ว ฉันจะต้องไปทำงานประจำ แล้วใครจะดูแลพ่อเราอะคะ
นั่นสิ ผมก็ต้องทำงานประจำ ช่วงนี้งานผมเยอะด้วยนะ เอางี้ไหม เดี๋ยวเราเปิดรับสมัครคนมาดูแลพ่อ
ดีเลยค่ะ คุณพ่อคะ หายไวๆนะ
หายไวๆนะครับ
พี่ไม่รู้ว่าหลังไหนอ่ะ
เอ้า แล้ว เขาไม่ได้ให้เบอร์ติดต่อไว้เหรอแหวน
อ๋อ ให้อยู่จ้า
รีบๆโทรเลยจ้ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่าหนูจะมาสมัครงานดูแลผู้สูงอายุค่ะ อยู่หน้าซอยแล้วไม่ทราบว่าหลังไหนคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ร้อยเมตรอยู่ขวามือนะคะ ได้ค่ะ เราเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาว่าไงบ้างแหวน
เขาบอกว่าอยู่ซอยนี้พี่ ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
อ๋อ ถ้างั้นแหวนไปสมัครคนเดียวนะ เดี๋ยวพี่จะไปสมัครเป็นรปภตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันหน้าปากซอย
โอเคจ้า
จ้ะ
โชคดีนะจ๊ะ
จ้า เช่นกัน บ๊ายบาย
คุณ ต้นไม้ซื้อมายังไม่นาน ตายอีกแล้วอ่ะ
ฉันขอโทษค่ะ ก็ฉันไม่มีเวลาดูแลนี่คะ
เออ เสียดายต้นไม้อ่ะ
คุณคะ ใช่บ้านที่รับสมัครดูแลผู้สูงอายุที่หนูโทรมาเมื่อกี้ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ งั้นเข้ามาในบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีว่าแหวนเห็นประกาศค่ะในอินเทอร์เน็ตว่าเปิดรับสมัครดูแลผู้สูงอายุ ก็เลยลองมาสมัครดูอะค่ะ
ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าเคยดูแลงานผู้สูงอายุมาก่อนไหมคะ
แหวนเคยดูแลผู้สูงอายุมาตั้งหลายเคสนะคะ ให้แหวนทำอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะกวาดบ้านถูบ้านล้างจานหรือว่าจัดสวน แจ้งแหวนมาได้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายอยากจะให้แหวนทำอะไรแจ้งมาได้เลยนะคะ
พอดีว่าพ่อผมพูดไม่ได้ แขนขาอ่อนแรง ก็เลยอยากให้คุณเนี่ยช่วยมาดูแลให้หน่อยได้ไหมครับ
สบายมากเลยค่ะ แหวนทำได้ค่ะ
งั้นพรุ่งนี้มาเริ่มทำงานได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะค
สวัส
ยิน
ะ
ดีค่ะ
ดีครับ คุณพ่อครับ วันนี้ผมจะไปทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าคุณพ่อจะไม่เหงานะ เพราะว่ามีเพื่อนมาดูแลหนึ่งคน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแหวนนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หนูจะเป็นคนมาดูแลคุณผู้ชายเองค่ะ
พี่แหวนคะ หนูฝากเงินซื้อน้ำซื้อผลไม้ ซื้อโจ๊ก ให้คุณพ่อนะคะ
ค่ะ คุณแบงค์ คุณบุ๋มคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวแหวนจะดูแลคุณผู้ชายให้เหมือนกับพ่อของแหวนเองเลยค่ะ
ดีเลยครับ ถ้าคุณแหวนพูดแบบนี้ ผมก็สบายใจหน่อย ไปคุณ
ค่ะ
ทำงานวันแรก สบายจังเลยเนาะ ไม่มีใครต้องมาบังคับอะไรด้วย กล้องวงจรปิดก็ไม่มี <laughs> แบบเนี้ย ฉันจะทำอะไรก็ได้ มันคือเรื่องของฉัน แล้วดูสิ ฮะ เงินเนี่ย ไม่ต้องกินอะไรหรอกเนาะวันนี้ ฉันขอแล้วกัน เฮ้ย ใครมาเรียกหน้าบ้านวะเนี่ย
แหวน แหวน แหวน
เฮ้ย อะไรพี่
แหวนมีเงินให้พี่ยืมก่อนไหม
พี่จะเอาตังค์ไปทำอะไร
พอดีพี่ติดหนี้นอกระบบอ่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้พี่ไม่มีตังค์ไปใช้หนี้เขา เขาต้องเอาพี่ตายแน่ๆแหวน
โอ้ยฉันไม่มีตังค์ให้พี่หรอก ฉันจะเอาตังค์มาจากไหน แล้วเนี่ย ฉันเพิ่งทำงานยังไม่ได้เงินเดือนเลยพี่
โหแหวนหาให้พี่หน่อยนะ
เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย ฉันมีแต่ตังค์ที่คุณแบงค์ทิ้งไว้เป็นค่ากับข้าวของคุณผู้ชายอะ
เออนั่นแหละเอามาก่อนแล้วแหวนนะนะ
ฉันมีแค่นี้อะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เออ
คุณพ่อ คุณพ่อครับ เดี๋ยวผมไปทำงานแล้วนะครับ เย็นนี้จะรีบกลับมานะ คุณ คุณพ่อเป็นอะไรอ่ะ
นั่นสิคะ พี่แหวน คุณพ่อเป็นอะไรอะคะ
อ๋อคุณผู้ชายน่าจะหิวอะค่ะ ยังไงคุณแบงค์กับคุณบุ๋มไปทำงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวแหวนจะทำโจ๊กให้คุณพ่อทานเองค่ะ
นึกว่าอะไร ที่แท้ก็หิวนี่เอง
งั้นฝากคุณแหวนดูแลด้วยนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวแหวนดูแลให้ค่ะ
ไปคุณ
ไป
รีบไปทำงานกัน
ทำไมไอ้แก่ พอลูกมึงอยู่ มึงก็แสดงอาการเลยนะ มึงจะฟ้องลูกมึงเหรอ ฮะ พูดก็ไม่ได้ ขยับก็ไม่ได้ มึงจะไปบอกอะไรเขา มึงจะเอาอะไร ฮะ มึงนอนอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวกูจะไปเอาโจ๊กมาให้แดก
พี่ หนูรู้สึกว่าช่วงนี้พ่อมีอาการแปลกๆอะ
แปลกๆยังไงอะบุ๋ม
ก็พ่อดูหวาดระแวง พี่คิดเหมือนหนูไหม
อืม พี่ก็คิดเหมือนบุ๋มนะ ตั้งแต่แหวนเข้ามาทำงานในบ้าน
อืม
พ่อก็มีอาการแปลกๆอะ ช่างเถอะ เดี๋ยวไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวไปสาย
จ้ะ
เฮ้ย บุ๋มเห็นเอกสาร ของพี่ไหมวันนี้มีนัดคุยกับลูกค้า
หรือว่าพี่ลืมที่บ้าน
เออ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาก่อนนะ
โอเค งั้นหนูขอไปด้วยนะคะ
เออดีเหมือนกันจะได้ช่วยถือ
ค่ะ
ไป
ไอ้แก่ นี่กูจะบอกอะไรมึงให้นะ มึงอยากฟังไหม ที่กูมาสมัครงานที่เนี่ย กูไม่ได้อยากทำงานดูแลคนป่วยเหมือนมึง กูก็แค่อยากได้ตังค์ก็เท่านั้นแหละ <laughs> มึงรู้ไหม ตอนลูกมึงอยู่อ่ะ กูก็แค่ทำดีสร้างภาพเพื่อตบตาลูกมึงก็เท่านั้น พอลูกมึงไม่อยู่บ้าน กูก็เป็นเจ้าของบ้านนี้ <laughs> เดี๋ยวหาว่ากูใจจืดใจดำ ฮะ อะไรนะ อยากกินโจ๊กเหรอ มา เดี๋ยวกูจะป้อนให้ อ้า กินแค่นี้ยังจะทำหกอีกเหรอ ควายจริงเลยมึง ทำไมมึงอยากร้องไม่ใช่เหรอมึงร้องสิ ร้อง ร้อง
คุณพ่อ
คุณพ่อ
พ่อ คุณทำบ้าอะไรลงไปครับ
คุณแบงค์คะ แหวนไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ คุณพ่อคุณล้มลงไปเอง แหวนก็แค่จะช่วยขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
คุณไม่ต้องมาเสแสร้ง ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างหมดแล้ว คุณทำแบบนี้ทำไมครับ
ฉันขอโทษค่ะ ฉันแค่ไม่ชอบงานแบบนี้
คุณไม่ชอบงานแบบนี้ แล้วทำไมคุณมาสมัครงานตั้งแต่แรกอะคะ
ก็ ฉันแค่เห็นว่า งานมันง่ายดีไม่ต้องทำอะไร
แล้วถ้าพ่อคุณโดนแบบนี้บ้างล่ะ คุณรู้สึกยังไง ทำไมต่อหน้าผมคุณทำดี ลับหลังทำอีกอย่าง แสดงว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ในการทำงาน นี่แหละที่เขาเรียกว่า หน้าไหว้หลังหลอก
ใช่ เรื่องนี้ฉันจะไม่ให้จบ ฉันจะแจ้งตำรวจ ข้อหาที่คุณทำร้ายร่างกาย คุณจะได้ไม่ต้องไปทำกับคนอื่นอีก
ฉันผิดไปแล้วนะคะ ยกโทษฉันนะคะ ฉันขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ นะคะ นะคะ คุณบุ๋ม คุณบุ๋มนะ
มันสายไปแล้วค่ะ